กำลังนอนหลับไม่รู้เรื่องซะด้วย มันไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว ต้องโดนแน่นอน ยิบจับ สุดยอดครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Thief Puzzle โจรมือยืดขโมยสิ่งของกันในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าการยืดมือขโมยสิ่งของนี่ มีความยากลำบากมากขึ้นนะครับผมต้องใช้สมองในการคิดคำนวณขโมยสิ่งของกันด้วย ก็สำหรับในวันนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เราจะได้ขโมยนั้น จะมีความยากลำบากขนาดไหนกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการขโมยสิ่งของในวันนี้นะ แต่ก็อย่าลืมล่ะ อย่าไปขโมยในชีวิตจริงนะ เดี๋ยวจะโดนตำรวจจับไปเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เอาละสำหรับตอนนี้ โอ้โหอยากจะได้แผนที่สมบัติจริงๆ เราจะต้องยืดมือยังไงเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้ายืดขึ้นไปแบบนี้ อุ้ย จะโดนหมากัดหรือเปล่าเอ่ย เอ้ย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  ไม่โดน ไม่โดน หยิบมันเรียบร้อย โอ้ย ได้ด้วย เย่ เป็นไง ขโมยไปแล้วเพื่อน <laughs> ชิวๆดีจริงๆ ไปเลย เอาละคราวนี้ โอ้โห รู้สึกว่าจะลืมสีแดง เราจะต้องขโมยสีแดงมาให้ได้กำลังจะวาดรูปนะครับ มา สีแดงก็อยู่แค่ตรงนี้ ไม่เห็นจะยากอะไรเลยเพื่อน หายไปแล้วโอ้โหด่าน 70 สิ่งที่ขโมยง่ายเกินไปแล้ว เอาละด่านที่ 71 โอ้ย อยากจะขโมยกล่องพัสดุตรงนี้ นี่ ถ้าแบบว่า นี่คืออะไรเอ่ย โอ้ย มันจับได้ โดนเจ้ามือ robot ตรงนี้ ปัดโถเอ้ย เอาใหม่ละกัน เราจะต้องอ้อมขึ้นด้านบน เนี่ยผม มา อย่าโดนไฟช็อตนะเพื่อน แม่ไม่อยากจะเจ็บตัว เอาละขโมยแบบว่าไม่เห็นเรียบร้อย เฮ้ย กล่องหายไปไหน ไม่รู้สิอุ้ย อยากจะให้มันเบาเสียงเหลือเกิน ทำไมคนนี้ชอบร้องเพลงจริงๆ สงสัยต้องทำการดึงปลั๊ก แต่ว่าก่อนอื่น โอ้โห ข้างบนมีพัดลมซะด้วยนะ เฮ้ย จะโดนอะไรหรือเปล่าเอ่ย ไม่โดนหรอก เพราะว่าเราจะอ้อมทีวีมาแบบนี้ ได้หรือเปล่านะ เฮ้ย อย่าบอกนะติดหัว เฮ้ย นายยุ่งอะไร โอ้โห ไม่ฟาดหน้า ปัดโถเอ้ย สงสัยต้องอ้อมไปที่ด้านล่างงั้นเหรอ โอ้โห ท่าทางจะยากลำบากน่าดู อ้อมขึ้นด้านบน เฮ้ย โอ้โห มันติดแบบว่าพวกไฟตรงนี้ด้วย เฮ้ย ถ้าแบบนี้ก็อาจจะไม่โดนพัดลมก็ได้นะ นี่ผม ลงมาแบบนี้ ชักปลั๊กไปเลยเพื่อน มา ดึงปลั๊กออก เรียบร้อย เอ้า ดับเฉยเลย แต่ว่าจอยังค้างอยู่ คืออะไรวะ อุ้ย นั่นมันทะเลาะกันอยู่ เตาแก๊สจะไหม้แล้ว ต้องไปปิดเตาสักหน่อย เอ้า มันติดกำแพง สงสัยต้องอ้อมแอปเปิลเนี่ยผมอ้าวมันบั๊กมันยืด ใจเย็นใจเย็น เอาใหม่เอาใหม่ เอาละ ต้องค่อยๆ เล่นแบบใจเย็นๆ เนี่ยผม มา ปิดเตาแก๊ส จึ๊บ โอ้โห อาหารดำหมดเกือบไปแล้ว ไอ้บ้าพวกนี้ เดี๋ยวก็ไฟไหม้ลามมาที่ห้องฉันหรอก โอ้โห ลืมล่ม อยากจะได้ล่มของเจ้าผู้ชายที่กำลังหลับอยู่ แล้วข้างๆนี่มองอะไรกันนักหนา อย่ามายุ่งได้ไหม เอาละตอนนี้ โอ้โห อ้อมตรงนี้ได้อยู่ มา ล่มคันนี้ต้องเป็นของฉัน หยิบไปเลยปึ๊บเอ้าติดหัวมัน <laughs> เฮ้ยไอ้ขี้ขโมย ไม่ได้งั้นเหรอถ้าแบบว่าไปหยิบของคนนี้ได้ไหมโอ้ยไม่ได้ปะโถเอ้ยยุ่งอะไรกับฉันสงสัยต้องมีการอ้อมแบบว่าอะไรที่มันยากกว่านี้เดี๋ยวผมอ้อมตรงนี้ก็ได้งั้นเหรออ๋อ จะโดนหัวมันหรือเปล่าเอ่ยไม่น่าโดนนะเฮ้ยถ้าแบบนี้น่าจะได้อยู่เอาละอ้อมมาตรงนี้หยิบมาเลยฟรับ <laughs> สุดยอด ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ละกันโอ้โหจักรยานแม่มาจอดแบบไม่รู้เรื่องเราจะต้องมาหยิบจับมันให้ได้เอ้ยตรงนี้อ้อมได้อยู่โอ้โหถ้าแบบนี้ก็ขโมยจักรยานได้อย่างสบายๆ แม่เอาพลังมาจากไหนวะเนี่ยดึงจักรยานด้วยมือเดียวเอาละตอนนี้อยากจะขโมยกระดานข้อสอบไม่ใช่สิเป็นแบบว่าคำถามของคุณครู6 บวก 4กับ5 บวก 3ไม่รู้แหละเราจะต้องหยิบมันมาทั้งอันแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่งั้นเหรอโอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนครูโอ้โดนเพื่อนด้วย <laughs> อยากจะได้อะไรกันนะ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเฮ้ยตรงนี้งั้นเหรอหยิบไปเลยอ๋อทำการแอบวาดโอ้ยใครมาล้อเลียนคุณครูแบบนี้แบบนี้ก็มีด้วยโอ้โห จะทำยังไงดีแฟนไม่ยอมให้เข้าบ้านอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะมีทั้งพัดลมแล้วก็กระบองเพชรเดี๋ยวผมถ้าอ้อมตรงนี้มาอ้าวบาดเจ็บปะโถเจ้าแมวเหมียวดูสิเฮ้ยโอ้ยควรหน้า <laughs> รู้และเราจะต้องอ้อมตรงนี้มานี่ผม ลำบากเล็กน้อยแต่ก็เป็นหนทางเดียวที่จะเปิดหน้าต่างกันได้ แบบนี้เปิดไปฟรับ เปิดแล้วมางอแล้วจ้าที่รัก <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ ช่อดอกไม้มาจีบกันตรงนี้อีกแล้วถ้าเราหยิบแบบตรงๆเลยน่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมฟรึบ มันเห็นอยู่โอ้แอปเปิลตกใส่หัวอีกดูแบบว่าน่าเกลียดกันไปเลยช่วยฉันด้วยอยากจะได้ว่าวด้านบนไปติดอะไรที่บนต้นไม้วะเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีทั้งนกแล้วก็เจ้าแมวถ้าเราหยิบแบบนี้เฮ้ยติดแมวอีกอ้าวโดนอีกแล้วเจ้าแมวนี่โดนบ่อยจริงๆถ้าทางจะต้องอ้อมมานิดหนึ่งนี่ผมโอ้ยถ้าจะไม่นิดแหละต้องอ้อมมาแบบว่า3ชิ้นหยิบมาเลย เอาไปซะเฮ้ยลำบากเราอีกเฮ้ยนั่นมันกุญแจรถแบบว่าราคาแพงนี่หว่าเราจะต้องอ้อมไปยังไงกันดีด้านบนตรงนี้ได้หรือเปล่าเอ่ยไม่ได้โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมือบัก <laughs> โอ้โหแล้วก็ลอยไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยเอาใหม่อาจจะต้องมีการอ้อมด้านล่างกันนิดหนึ่งนี่แหละต้องแบบว่าไกลๆกันหน่อยนะเพื่อนเฮ้ยจึ๊บขึ้นมาที่ตรงนี้แล้วก็มาแล้วจ้าหัวขโมยที่เก่งที่สุดในโลกบับนี่หายไปไหนอุ้ยกลับบ้านไม่ได้แล้วขอเอารถไปขายก่อนละ นั่งแบบสบายใจมีกระเป๋าที่น่าจะมีเงินด้านในเสร็จโจรละเพื่อนใช้วิธีการเดิมๆนี่อ้อมขึ้นด้านบนแล้วก็ลงมาที่ด้านล่างเอาเฮ้ยเมื่อกี้นี้มือมันบั๊กเอาใหม่ละกันอ้าวเจ็บอีก เอาละตอนนี้หยิบไปเลยฟรึบ ไม่โดนใบพัดปั่นเฮ้ยกระเป๋าหายเอกสารสำคัญอยู่ในนั้นด้วยโอ้โห เจ้าโจรขโมยไก่เราจะสามารถขโมยได้ยังไงกันดีมีรั้วหนามกันไว้อยู่ลองแบบว่าเอ้า โอ้ยโอ้โหเจ็บไหนลองวิธีนี้ละกันเดี๋ยวผมอ้อมแอปเปิลมาก่อนแล้วก็อีกลูกนึง เป็นองศาที่เหมาะแก่การขโมยอย่าเรียบร้อยไปแล้วจะกินให้หมดตัวเอาคืนมาเดี๋ยวนี้โอ้โหมันข้ามมาไม่ได้ด้วยโอ้ยปวดขี้แล้วก็ทิชชู่ห้องนี้หมดอีกดวงซวยเหลือเกินเอาละนะตอนนี้ก็อุ๊ยมีไฟอยู่ที่ตรงนี้เฮ้ยเอ้าโอ้โหจะมาขโมยทิชชู่กันล่ะเฮ้ยแบ่งปันหน่อยสิแม่ยังทำท่ามาล้อเลียนอีกนะไอ้เจ้าคนนี้หรือว่าใช่อ้อมด้านล่างน่าจะได้อยู่หรือเปล่าไม่ได้มันติดฮึบฮึบอ้อมจากด้านบนต้องรอให้ไฟปิดไปก่อนมันจะได้ไม่รู้ตัวเอ้าตรงนี้ไม่ได้ติดอีกสงสัยต้องใช้ความว่องไวกันหน่อยเนี่ยผมเฮ้ยจึ๊บ เรียบร้อยเอาไปแล้วเพื่อน <laughs> ด่านที่ใช้ความไวยากจริงๆปิดวิทยุเดี๋ยวนี้ซะมันน่ารำคาญได้ในเมื่อไม่ปิดเราจะต้องจัดการเอาเองอ้อมรูปแล้วก็อ้อมโคมไฟนี่เป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดแบบนี้ขอไปละ หายไปไหนอีกแล้วเป็นโจรที่แนบเนียนที่สุดโอ้โหโทรศัพท์เฮ้ยมีปลาด้วยข้าจะต้องขโมยกระเป๋าเงินอันนี้ไปให้ได้มาใจเย็นเฮ้ยเอ้าโอ้โหใช้มือแบบรวดเร็วเกินเอาไหมปึ๊บ เรียบร้อยข้ามฝั่งมาไม่ได้ด้วยโดนปลากินแน่นอนเอาละกระเป๋าตังค์ตั้งไว้ที่ตรงนี้ประมาทเหลือเกินอยู่ข้างทีวีมันจะเห็นหรือเปล่านะนี่ผมถ้าเราแบบว่ายื่นมือเข้าไปตอนนี้อาจจะโดนได้เอ้ยโอ้มันเห็นอีกโอ้โหเอาใหม่นะครับตอนที่ทีวีกำลังดับเดี๋ยวรอแป๊บมาแป๊บหนึ่งเฮ้ยเอ้าไม่ได้ต้องยังไงกันเอ่ยหรือว่าเราควรจะมาหยิบที่ด้านล่างตรงนี้นี่ผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าทำไมวะเนี่ยหรือว่าอาจจะต้องอ้อมไปที่ด้านบนแบบนี้งั้นล่ะมันก็น่าจะเห็นสิแบบนี้นี่ผมเฮ้ยโอ้ยทีวีดับอ้อมขึ้นด้านบนแบบนี้ถ้าทางจะไม่เห็นอยู่มาหยิบเอ้าไหนดูสิถ้าเราอ้อมมาที่ทางนี้แทนเฮ้ยโอ้โห มันก็ได้เหมือนกันงั้นล่ะเนี่ยผมถ้าแบบนี้อาจจะมีโอกาสที่หยิบจับก็เป็นได้เอ้าลองอ้อมแบบว่าให้มันแบบยากๆกันไปเลยแป๊บหนึ่งเนี่ยผมมือของเรายืดได้เยอะอยู่แล้ว เฮ้ยเอ้าเฮ้ยหยิบจากยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ตัวอีกอ๋อสงสัยต้องใช้วิธีการเกี่ยว ได้เฉยเลยนะตอนนี้ขโมยหูฟังนี่เราจะต้องหลบเลี่ยงใบมีดตรงนี้โอ้โหง่ายเกินไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยด่านนี้โอ้โห โทรศัพท์แบบกำลังเซลฟี่ไม่มีรู้เรื่องเฮ้ยมีควันอยู่ไปไปหยิบหยิบหยิบอ้าวโดนรองเท้าฟาดหน้าควันหมดพอดีเอาใหม่นะครับผมนี่รอจังหวะที่เป็นแบบนี้ยิบโอ้โหหายไปแล้วแบบไร้ร่องรอยไม่ระวังตัวก็แบบนี้แหละใช้โทรศัพท์ด้านนอกต้องระวังกันด้วยนะเฮ้ยกระเป๋าอยู่ที่ตรงนี้เสร็จฉันละกำลังนอนหลับไม่รู้เรื่องซะด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะต้องอ้อมนี่ตรงนี้ปึ๊บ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 โอ้โหโอ้โหใจเย็นนะคล้ายๆกับตอนที่ขโมยอยู่บนรถไฟกันเลยนี่ผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันหลุดมันหลุด เกี่ยวให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวมันจะพลาดมันไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวต้องโดนแน่นอนยิบจับ สุดยอดครับผมเฮ้ย หัวพลิกมาที่ด้านนี้อ๋อหอยมีคนไปแหย่เจ้ากอริลลาเดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าตัวนี้เปิดกรงกันให้ได้นี่ผมต้องอ้อมมาที่ทางนี้กันหน่อยนี่เปิดกุญแจ โดนกระทืบซะเถอะอ้าวกลัวหน้าเขียวไปเลยโอ้โห คุยโทรศัพท์แล้วก็มีกุญแจแบบนี้อีกแล้วพวกนี้ไม่เข็ดกันเลยจริงๆมาคุยกันริมถนนไม่ระวังตัวต้องเจอโจรแบบฉันฮึบฮึบฮึบมาหยิบจับเอ้ามือบักเอาใหม่เลื่อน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  ใจเย็นโอ้โหยืดไปไหนก็ไม่รู้เอาละเรียบร้อยขับรถไปเลยไม่รถของฉันโอ้โห ขายเสื้อโค้ท ทำไมร้านขายเสื้อโค้ทต้องมีกับดักแบบนี้ด้วยเพื่ออะไรเฮ้ยอย่า เจ็บมือ <laughs> เราช้าเกินไปเฮ้ย เกือบไปโอ้โหเสื้อโค้ทกันฝนราคาแพงเสร็จฉันละโอ้โห ปั้นตุ๊กตาหิมะมีถังบนหัวซะด้วยดูเท่จริงๆแต่ของเรายังขาดอยู่เพราะฉะนั้นต้องไปขโมยมาตกแต่งของเรากันให้ได้อ้อมด้านขวาละกันเพราะว่าด้านซ้ายมีเครื่องเป่าน้ำอยู่นะเดี๋ยวตัวเราจะเป็นน้ำแข็งเฮ้ยเรียบร้อยประดับของเราเอ้าไม่ปิดหัวละลายทันทีเอาละตอนนี้อ้อยหิวอยากจะขโมยพิซซ่ามันกำลังจะมาส่งใช่ไหมได้เอ้ยจะนี่สุดยอดเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ขโมยเอาละขอเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะถ้าทางจะไม่ยากด่านนี้นี่มันโบราณวัตถุที่แสนจะมีคุณค่าเราจะต้องอ้อมเลเซอร์มาแบบนี้แต่งตัวสมกับเป็นหัวขโมยจริงๆคราวนี้มาอ้าวโดนช็อต เอาใหม่นะครับคราวนี้ก็ต้องระมัดระวังเลเซอร์กันให้ดีนี่ผมต้องแบบว่าค่อยๆกันหน่อยเดี๋ยวเราจะต้องอ้อมรูปภาพตรงนี้มาด้วยไม่งั้นจะติดหัวเจ้าตำรวจคนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นมือจะบักเฮ้ยสุดยอดเป็นไงไอ้หายไปแล้วตกงานแน่เลยโดนไล่ออกไปซะเถอะด่านนี้อยากจะผ่านจริงๆเพราะว่าเฮ้ยมามันง่ายมันง่ายก็ผ่านเพิ่มละกันขโมยดอกไม้ครับผมจ่อยไปเลยโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้ได้ขโมยสิ่งของที่ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่นะแต่ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ